เควันนี้กะหรี่ดองจะมาเล่าเรื่องเนาะ Midnight Story ซึ่งคนที่เล่าคือคนที่ชื่อว่าคนในดีที่ชื่อว่าใหญ่ใจร้ายกับฉันเขาจะมาเล่าสองเรื่องซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรบ้างให้เขาพูดเองละกันเล่าเลย
อาจารย์เอตัวเองฮ่าฮ่าไม่ใช่แล้วสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนอ่ะวันนี้เรื่องที่จะมาเล่านะเล่าสู่กันฟังท่านผู้ชมเนื่องด้วยปีเนี้มันเป็นปีแห่งปียักษ์ตื่นนะเขาเรียกปีท้าวเวสสุวรรณซึ่งตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยักษ์ผู้ดูแลพุทธศาสนาซึ่งบ้านเราก็บูชาเยอะอยู่นะ
เออ
ไปเยอะเลยเหรอ
ครับทุกคน ตบมือตบมืออ่าฮ่าไม่ใช่แล้ว
เออแต่
ขอไปครับขอไปความยาว
เย่
อ่ะเรื่องที่จะมาเล่าวันนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนาฏศิลป์ก็เกี่ยวกับครูพ่อแก่เนาะซึ่งครูพ่อแก่ที่รับมาเนี่ยเป็นเสียนเลซิน ยอมรับเลยว่าเป็นคนที่บูชาของพวกเนี่ยคือเยอะมากและรู้สึกว่าศรัทธา <coughs> ขออภัยครับแล้วก็เศียรที่บ้านเนี่ยจะมีเกือบ10เศียรเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานขึ้นรูปให้ดู นะครับซึ่งก่อนหน้านี้จะมีทั้งเศียรเล็กและเศียรใหญ่เศียรใหญ่จะมีเศียรเดียวคืออินทรชิตซึ่งเป็นเศียรแรกของบ้าน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ วาดรูปอยู่วาดรูปด้วยสีน้ำ แล้วก็ทำแก้วหล่นตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกแก้วน้ำหล่นอ่ะน้ำหกเต็มพื้นเลยทีนี้ก็ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไม่รู้เรื่องเราก็ไปเล่นเกม แล้วคือโต๊ะคอมเนี่ยมันหัน
ไม่เก็บน้ำ
อะไรนะ
เออน้ำที่หกอยู่เหรอ
ไม่ คือตอนนั้นไม่รู้นะว่ามีน้ำหกเขาก็ไปเล่นคอม ก็
โอเค
อยู่ๆคือโต๊ะคอมเนี่ยมันหันหลังให้แก้วน้ำไงมันหันหลังให้โต๊ะวาดรูปไงแล้วพักกับมันมีเสียงลูกบิดประตูอะดังแบบแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็ปิดดังตามเลยอะคือเป็นเสียงบิดลูกบิดคนเนี่ย ตอนแรกใครวะเราก็เดินแต่เดินข้ามน้ำด้วยนะตอนนั้นนะไม่รู้ว่ามีน้ำเดินข้ามน้ำไปถามย่าย่าปิดประตูห้องผมเหรอย่าฮะใครปิดย่าอยู่นอกบ้านเอ้ยไม่ใช่ไปถามพ่อเอ้ยพ่ออยู่นอกบ้านก็ไม่ใช่ถามแม่เอ้ยแม่ทำกับข้าวอยู่ห้องครัว
เออ
จนเรารู้สึกว่าตอนนั้นคือขนลุกแล้วนะใครมาปิดอ่ะเราก็มองหน้าปู่ แล้วก็ก้มอีกทีนึงเอ้า น้ำหกแล้วทำไมไม่มีคนบอก เรานึกในหัวอีกทีนึง
อืม
อ๋อเนี่ยน่าจะเป็นปู่มาบอกว่านี่น้ำหกนะรีบเช็ดด้วยเราก็รีบเอาผ้ามาเช็ดเลย
หกแบบไม่รู้ตัวเลย
แล้วก็ หกแบบไม่รู้ตัว
เขาบอกไม่รู้ตัวเมื่อกี้
ว่ามีน้ำไม่รู้เลย
อ๋อ
ไม่รู้อะไรเลยทีนี้ก็ หึ
แล้วมีความรู้สึกที่แบบกลัวบ้างไหมคะ
มีขนมีรู้สึกว่าหนาวหนาว ช่วงล่างคือส่วนหน้าแข้งแล้วก็ขึ้นมาบนแขนคือขนลุกตลอดทั้งวันเลย
โอ้
จน
โอ้
มี คือพ่อแก่ที่เรานับถือเป็นพระพุทธมุนีกับ ปู่นารอดซึ่งเป็นสายนาฏศิลป์เหมือนกันปู่นารอดก็เก่งหลายด้านนะทั้งหนังตะลุงเอยอะไรเอยโนราเอย ซึ่งงานไหว้ครูปีแรกจัดวันที่ 18-19 ธันวาคมปี 2562 มั้งไม่แน่ใจน่าใช่62 63นี่แหละครับ ทีเนี้ยมียายคนนึงเขาป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปหาหมอหมอก็วินิจฉัยโรคไม่เจอ ทีนี้ยายก็วีนใส่หมอเลยกูจะไม่เป็นได้ยังไงก็ฉันจะตายอยู่แล้วคืนเนี่ยฉันเป็นทั้งคืนเลย หายใจก็ติดขัดปวดกล้ามเนื้อเวียนหัวจะอ้วกเนี่ยฉันจะไม่เป็นอะไรได้ไง กลับมา ตรงนั้นตรงกับวันไหว้ครูเนาะช่วงเย็นกำลังเก็บงานแต่เศียรครูอะไรก็ตั้งอยู่บนโต๊ะอยู่ ยายก็บอก นี่ ครอบครูให้หลานกับยายหน่อยสิหลานยายมันเข้าโรงพยาบาลเกือบทุกเดือนเลยยายก็ไม่รู้เป็นอะไรจะเป็นจะตายอยู่แล้ว ด้วยความที่ว่าเราก็ขัดคนไม่ค่อยเป็นอะเนาะเราก็ครอบให้แก ทีเนี้ย พรุ่งนี้เช้าแกมาเล่าให้แม่ฟังว่าเออเนี่ยนะหลังจากครอบไปแล้วอ่ะมันไม่มีอาการนี้เลยนะอาการเจ็บอะไรมันหายเลยไอ้น้องมันก็ไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลคือหายขาดเลยอะ งานอะไรต่างๆก็ดีขึ้นใช่
แบบ หายขาดเลยเหรอ
หายขาดเลยไม่มีอะไรเลย
โอ
ทีนี้งานคือแกเป็นคนซักรีดเนาะแกงานแกก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแกมีคนมาจ้างอะไรเยอะขึ้นกำไรแกก็มีเงินแกก็มา
้
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราศรัทธาตรงนี้แล้วจริงๆ พอเราศรัทธามากขึ้นเราก็ไปบูชามาเยอะๆเลยตั้งแต่องคตหนุมานสุคีพพ่อแก่ทศกัณฐ์แล้วก็มายาลาภคือเศียรใหญ่
เอาให้เช่าครบหมดเลย
ครบหมดเลยแต่ยังไม่ครบหรอกแต่ยังมีเยอะกว่านี้แต่เราบูชามาที่เราจะแสดงอ่ะเราแสดงโขนพระโขนเอ้ยโขนยักษ์โขนลิงไง แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนชอบวาดรูปเนาะเราแกะหนังเองด้วยแล้วก็แกะหนังหลายหลายรูปอ่ะก็เคยขายให้หลายคณะอยู่ในจังหวัดระยองเนี่ย
อืม
รูปที่ภูมิใจที่สุดก็น่าจะเป็นรูปพ่อแก่ฤาษีเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นรูปให้ เนื่องจากเป็นรูปที่ตั้งใจมากและแกะเลิกดีด้วยแกะวันเดียวเสร็จด้วย
โอ้ว้าว
วันเดียวเสร็จด้วย
สวยงามมากเลย
ใช่ อืม เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะสำหรับเด็กม.3อ่ะแต่ก่อนเนาะ สำหรับเด็กม.3เนี่ยแกะได้ขนาดนี้เราก็รู้สึกภูมิใจแล้วถึงแม้จะไม่ได้สวยมากอ่ะ เราก็ภูมิใจ แล้วก็เรื่องต่อมาเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเทวดาตนนี้คือท้าวเวสสุวรรณ จริงๆแล้วท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นเทวดา ท่านจะเป็นหน้ายักษ์แต่ว่าปราบมารตามประวัติของวัดจุฬามณีก็คือว่า อันนั้นคือหลวงพ่ออิฐท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ทีนี้ท่านก็นิมิตเห็นท้าวเวสสุวรรณมาเข้าฝัน บอกว่าให้ สร้างรูปท้าวเวสสุวรรณไว้วัดจะได้ไม่เงียบ แล้วก็หาช่าง ซึ่งช่างนั้นก็มีชีวิตอยู่จริงๆนะ เป็นชื่อว่าช่างทองล่วงอยู่ เพชรบุรี หลวงพ่ออิฐไป แล้วก็ให้ช่างมาปั้นให้ สมัยนั้น 60,000 เอง เป็นองค์สีขาวองค์ปฐมเลย เป็นหน้าเทพ ไปดูได้ที่วัดจุฬามณี
เป็นหน้า
ใช่ หน้าเทพหน้ามนุษย์
อืม
เราก็เกิดความศรัทธาเนาะ เราก็รับมา ตอนนั้นเป็นองค์เล็ก ยอมรับเลยว่าเช่าของเก๊มา เนื่องจากว่าเราดูพระไม่เป็น ตอนนั้นเราเพิ่งจะมานับถือ ดูไม่เป็น ไปรับองค์เก๊มา องค์ 4-5 นิ้วอะ รับมา2องค์หน้ายักษ์กับหน้าเทพ องค์ละ300-400ใน Shopee Lazada อะไรอะ ไปหา ดู ไปบูชามา
อืม
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน ตราบใดที่เราศรัทธา ต่อให้เป็นของเก๊ยังไงอะ ถ้าเราศรัทธา คือศรัทธาอยู่ที่ใจเนาะ ถ้าเราศรัทธาอะไรอะ ผลมันจะเกิดขึ้นจากคนที่ศรัทธา ก็งวดที่ 16 มกราคม 2515 ก็ ถูก 3 ตัวตรง 4,000 บาท
ตรงๆเลยเหรอ
ตรงๆ แล้วก็ที่บ้านที่ต่างจังหวัดอีกก็ 50,000 กว่าบาท เป็นหลักหมื่นเลย
โอ้ my god
เนื่องจากเราบนบานศาลกล่าวไปว่า ปู่ให้หนูด้วยนะ ถ้าปู่ให้หนูและหนูสำเร็จ หนูจะแก้บนด้วยหนังตะลุง หมูหัน ชุดผลไม้จัดเป็นเครื่องบวงสรวง แล้วก็จะบวชให้ ซึ่งฤกษ์บวชคือวันที่ 10 เมษายนนี้เร็วๆนี้นั่นเองครับ บวชที่ต่างจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเอง บ้านเกิดคุณย่า
อืม
ใช่ หลังจากบนบานศาลกล่าวเสร็จปุ๊บก็ถูกรางวัลจริงๆ 4,000 กับอีก 50,000 ที่ต่างจังหวัด ก็เลยได้แก้บนชุดใหญ่เลย ในเร็วๆที่ผ่านมานี้คือ 27 มีนาคม 2515 ก็คือโรงหนังตะลุง1โรง แล้วก็จัดเป็นเครื่องบวงสรวงปู่เวสสุวรรณ แต่ก่อนหน้าเนี้ย ก่อนแก้บนเนี่ย ฝัน <coughs> ว่ามี เพื่อนมาเนาะ เพื่อน 30 กว่าคนน่ะ นั่งกันเต็มบ้านเลย มาทำงานกลุ่ม ซึ่งเพื่อนผู้หญิงก็อยู่ข้างนอก เพื่อนผู้ชายมันก็นั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน ก็เล่นเกมอะไรของมันไป มีลอตเตอรี่วางไว้ แล้วไอ้เพื่อนคนหนึ่งมันก็สังเกตลอตเตอรี่มันก็หยิบดูอะไรของมันอ่ะ เสร็จแล้วมันก็วาง ด้วยความที่เราเป็นห่วงเพื่อนเนาะ มันไม่มีอะไรกิน ไปเดินหาขนม เดินทั่วบ้านเลย จากนั้นอ่ะก็เดินเข้าห้องพระ คือห้องพระเนี่ยจะเป็นห้องสีเขียวๆแล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตอนนั้นน่ะก็เดินหาไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็มองพระบ้างว่าเห็นสวยดี <chuckles> เราเป็นคนชอบมองเนาะเออก็ยังเป็นพระอยู่สักพัก ไปจับเก๊ะ หานู่นนี่นั่นเพื่อนตะโกนว่าเอ้ยมึงถูกหวย
โอ้ไม่นะ
เบอร์42เนี่ยมึงมาดู42เออปรากฏว่าถูกจริง5ใบ มันรางวัลเลขท้าย2ตัวมันใบละ2,000เนาะถูก5ตัวถูก5ใบถูก5ใบอ่ะขออนุญาตขออภัยครับ
โอ้
ถูก5ใบ แล้วก็ฝันติดต่อกันนะวันต่อมาฝันเห็นหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนอ่ะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ท่านก็อายุ100 ปีแล้วอ่ะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะ ปรากฏว่าเราได้ไปกราบไปไหว้ท่านไปกราบที่มือไปกราบที่ตักไปกราบที่เท้าจากนั้นเราก็เดินเดินเดินไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไปเจอปลาไหลปลาไหลตัวใหญ่เลยอะตาย นางตายอยู่ในบ่อเราก็สงสารนะเราก็ไปเรียก พนักงานมาดูพี่พี่พี่ปลาไหลตายปลาไหลตายตัวบักใหญ่เลยพี่เขาหยิบขึ้นมาจากนั้นก็ตื่นจากความฝัน แล้วก็อันนี้ติดกันเลยนะเมื่อวานนี้ฝันนะเมื่อวานนี้ฝันอีกฝันเห็นปลาไหลทอง
เพื่อน
ซึ่งเราดำน้ำอยู่ ดำน้ำอยู่กับเพื่อนนั่นแหละสองคน ดำอยู่ในที่เขาเรียกที่วังเวงมากมันเป็นป่าเป็นน้ำตกเป็นอะไรก็ไม่รู้คือมัน
แล้วอยู่ไปได้ไง
ไม่รู้อ่ะคือมันเป็นฝันที่พิศวงมากๆเรามาฝันอ่ะเริ่มต้นคือมาฝันในน้ำ อยู่ในน้ำอยู่กับเพื่อนแล้วก็หาทางว่ายแหวกแหวกว่ายไป
แล้ว ในความฝันนี่กลัวปะ
เป็นความอุ้ยน่ากลัวนะแล้วตื่นเต้นด้วย มันตื่นตระหนกมากอยากกลับบ้านก็อยากร้องไห้กับเพื่อน แล้วก็พยายามตะกุยน้ำขึ้นมาแหวกว่ายขึ้นมาปรากฏว่าเจอปลาไหลทองตัวใหญ่อะอยู่ข้างล่างอะตัวใหญ่มาก พยายามว่ายหนีว่ายหนีเพราะเรากลัวสัตว์ใหญ่เนาะสักพักก็ตื่นเลยมันเป็นยิ่งความฝันไหนที่ตกใจมากเราจะตื่นจากความฝันทันทีเลย
โอ้ยูตื่นอยาก เออไม่ไม่ no comment
คือตื่นจาก <chuckles> ความฝันอันนั้นน่ะซึ่งเป็นปลาไหลทองและขอเตือนทุกคนว่าใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับเนื่องจากเป็นเรื่องที่ผมเจอกับตัวเองใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ ซึ่งผมขอเตือนทุกคนว่าการฝันแต่ละทีนั้น ถ้าฝันถึงตัวเลขห้ามบอกหรือเปิดเผยใครเป็นอันขาด ไม่งั้นจะเป็นการเรียกว่าการคืนเลข ที่ศัพท์ที่ผมเรียกนะคือการคืนเลขก็คือคืนให้ความฝันไปเลยอ่ะ คือเราเขาให้เลขมาแล้วแล้วเราไปบอกอ่ะ ถึงแม้เราจะเป็นคนที่ใจดีแค่ไหนเราก็ไม่ควรจะบอกเราควรเก็บไว้ก่อน ปรากฏว่าวันนี้วันที่1 เมษาครับ ไม่ออกเลย เซ็งมาก เสียดายก็โอเคไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่
อืม
ก็จะประมาณนี้ครับ
เรื่องสองเรื่องแต่ละอย่าง
แล้วก็ขออนุญาตนะครับ คือฝันตอนที่บอกว่าอะไรนะ ไปหาขนมให้เพื่อนอ่ะ ก่อนวิ่งไปดูหวยนะ เห็นท้าวเวสสุวรรณเต็มหิ้งเลย เหลือแต่พระประธานองค์เดียว เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ห้องพระของผมจะมีพระประธานพระพุทธชินราชสีขาว แล้วก็ พระลายล้อมเนี่ยเป็นพระทองเหลืองเรซินบ้าง เนื้อกระเบื้องบ้างเต็ม สักพัก พระที่อยู่ข้างๆกลายเป็นท้าวเวสสุวรรณหมดเลย องค์ใหญ่หนึ่งองค์คือองค์สีทอง หน้าตัก12 นิ้วเป็นองค์ยืน เป็นหน้าเทพของวัดจุฬามณี สูง1 เมตร 8 เซน แล้วก็องค์ที่ลายล้อมเป็นองค์12 นิ้วของวัดจุฬามณีเหมือนกัน เป็นหน้ายักษ์ ลายล้อมเลย ล้อมพระประธานอ่ะ
อันนี้คือในความฝันใช่ปะ
ใช่ นี่คือในความฝัน องค์ใหญ่มาก ยืนแบบยืนสง่างามมาก เดี๋ยวรูปทั้งหมดเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ ในแต่ละช็อตที่ผมเล่ามานะครับ
เห็นนะเราเอารูปมาจากไหนอะ
รูปเดี๋ยวผมจะหาจากอินเทอร์เน็ต เนื่องจากเป็นรูป ทุกรูปที่ผมไปสืบหาเนี่ย เป็นรูปที่ตรงกับความฝันที่สุด และใกล้เคียงที่สุด
อ๋อ โอเค
ไม่ว่าจะเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ
โอ้
รูป ถ่ายที่บ้าน คือรูปทุกรูปนี้เป็นรูปจริงหมดครับ
อ๋อ
เลย
ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของในการเล่าเรื่องถ้าหากตกหล่นอันใดไปผมก็ขออภัยด้วยนะครับ
บางครั้งมันก็เล่าสด
เนื่องจากว่าการเล่าเรื่องนี้เป็นการเล่าเรื่องสด no script ใดๆทั้งสิ้น เป็นเรื่องที่มาจากความทรงจำและก็สิ่งที่เจอมากับตัวจริงๆ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงใช่ไหมเออ
ใช่ จนมาเป็นการสร้างท้าวเวสสุวรรณประจำเมือง Hexagon Town ซีซั่น2ที่เซิร์ฟ developcraft.net นะครับ ซึ่งในเมืองนี้คือท้าวเวสสุวรรณเด่นมากๆ
แต่จะ
คือองค์ใหญ่มาก แต่ก่อนไม่มีนะครับ Hexagon Town ซีซั่น1อะไรต่างๆที่เคยสร้างมาไม่มี จนมาเจอกับตัวเองเจอปาฏิหาริย์ด้วยตัวเองถึงได้เริ่มสร้าง ครับ ก็แวะเวียนมาดูได้
ลิงก์ค่ะใครอยากจะมาร่วมฟังด้วยก็ลิงก์ดีเซิร์ฟเวอร์อยู่ข้างล่างเลย
อ่า
ใช่
IP อยู่ใน เออด้านล่างนั่นแหละ
IP Link Deed แล้วก็เพจเดี๋ยวจะทิ้งไว้
ไอ
ด้านล่างนะครับ ตาม description เลย
จะเป็นเซิร์ฟ Minecraft แล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาดูก็เข้ามาได้เลย
อียิปต์นะฮะ
ครับผม
โอเค จบละสองเรื่อง
ในส่วนของเรื่องเล่าวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามรับชมเรื่องเล่าใหม่ๆผ่านทางช่องนี้นะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ที่เพจ Hexagon Town Season 2 ลิงก์ดีแปะไว้ให้ด้านล่าง description สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน กดไลค์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับเออ
บายฮะ
แต่ละเรื่อง อืมก็เลิศมากเหมือนกัน
เพราะเป็น
เดี๋ยวได้หยุด record ยัง
ต้องบอก
<laughs> อย่าอัดนะ
ต้องคือต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่มาจากความจริงมากๆอะ
เฮ้ย วลิตได้กดอัดยังวลิต หยุดสิ
ไม่เดี๋ยวให้ไปตัดเดี๋ยวให้ไปตัดเอา
เออ ไม่
สวัสดีครับ นี่ก็คือเบื้องหลังการทำเสียงแก้วตกนะครับ ก็ต้องมา เช็ดน้ำนะครับต้องเช็ดให้สะอาดนะครับไม่งั้นมันจะเหนียวมันเป็นน้ำเขียวนะครับ
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby. And this time around, yeah, I will.